ครับสวัสดีครับมาดู ตัดนรก ระหว่างอาจารย์ปู่นะ อุ้ยอาจารย์ปู่ตีเขี่ยนิดเดียวนะครับมาดูครับอีกลูกหนึ่งครับ โอ้โหอาจารย์ปู่ตีเขี่ยเป้าไปนู่นนะครับโอ้โหนิดเดียว นะครับมาแล้วนะครับ พี่สัญญานะฮะโทเวนะครับ พี่สัญญาโทเวปล่อยเข้ามาอยู่ระหว่างหน้าเป้าประมาณ50 เซนนะฮะ เอานะครับทีมอาจารย์ปู่ปล่อยเข้ามาเหมือนกัน โอ้นิดเดียวครับนิดเดียวฮ่อ ครับ นี่อาจารย์ปู่จะแก้ยังไงนะฮะน่าลูกจะเป็นรองนะ ฝั่งของพี่สัญญาน่าจะเหลือเยอะกว่า มาดูลูกนี้ อาจารย์ปู่จะทำอะไรเอ่ย อุ้ยอาจารย์ปู่ตัดสินใจตีเลยครับ พี่สัญญาปล่อย curve ลงมา ปล่อย curve มาปาดเข้ามาปุ๊บเป็นตำแหน่งที่4นะครับไม่ได้ ตำแหน่งที่4ลูกนี้จะแก้ยังไงตี2ใบ สั่งตี2ใบครับ สั่งตี2ใบ ฮะลูกนี้ถ้าตี2ใบก็ได้2คะแนนแน่ๆนะฮะ พี่ตีตีมาลูกอนาคตไปแล้วปู่บอกโอ้โห หมดกันลูกนี้ของฉัน <laughs>
ตีรับสองก็ได้ไง
เอาละตีรับ2ครับยังตีรับ2อยู่ เขาต้องตีถึง3ใบเกมนะฮะ
ถูกแล้วลูกนั้นก็ใช่
พี่ตีปล่อยมาโอ้ยยังได้1อยู่นะครับไม่ท่วมไม่ท่วม
วิ่งเข้าไปหาแก่นม้วนหัว2ดอก
โอเคได้2คะแนนครับไม่เกมนะฮะไม่เกม แต่สนามสวยมาก2คะแนนข้างบนนะ แต้มอยู่8นะครับ8-3นะครับมาดูนะครับ พี่สัญญาปล่อยมาครับปล่อยปลามาลูกนี้สวยๆครับ ใช้ได้ วันนี้บรรยากาศกำลังดีนะครับ เล่นกระชับมิตรระหว่าง เนี่ยนะคนในทัวเวแล้วก็แขวงกรมทางนะครับ อันนี้ลุง อาจารย์ปู่นี้อายุน่าจะ80 กว่าแล้วนะครับ มาแล้วครับ สวยงามครับลูกนี้ปล่อยเดินสวย อ้าวงานเข้าแล้วคุณดูดบุหรี่เหรอ พี่ตี <laughs> อ๋อนึกว่าจะข้ามเข้ามาตกใจหมด <laughs> เดี๋ยวผมโดนแบนด้วย
อยู่ไหม
โอ้โห พอมาเติมพลังมามั่นเลย <laughs> อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเคโอเคครับ
ดีไหม
ขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับพี่ตีลูกนี้ก็วางบุหรี่ไว้แล้วก็เดินไป ลูกนี้ครับพี่สัญญาปล่อยเดินเข้ามา รอบตัดเข้า4ทีมครับมีแค่8หรือเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจเล่นสนุกๆครับ เนี่ยฮะมา
ชนแล้ว
ทีนี้พี่ตีลูกนี้บังสวยนะฮะ โอ้ยเต็มข้อเลยครับลูกนี้ครับสวยจริงๆครับแบ็กสกรูถอยกลับไปนิดนึง โอ้โห สุดยอดอะ สนามวางง่ายครับ แต่ก็ดีครับถ้ามือตีไม่แม่นในตาอย่างเดียว โอ้โห ขอหัวใจให้พี่ตีนะครับพี่ตีนี่แม่นจริงเลย อาจารย์ปูบอกอะไรนะ โอ้โหเกือบตายครับอีกหัวหนึ่งยังรอดอยู่
เกือบ
อาจารย์ปู่ทนแรงต้านทานไม่ไหวตีกูขนาดนี้ นะครับ มาหัวนี้ครับ พี่สัญญาปล่อยมาหลุดไปนิดนึงนะครับ โอ้โหนี่แหละครับนี่ฮะ เข้าดีจริงๆครับลูกนี้ ดูพี่ตีลูกนี้ พี่ตีปล่อยมาลูกนี้เปลี่ยนครับตีเกมตลอดสายนะครับลูกนี้ครับ มา แล้วครับ
ไม่ต้องออกไปเข้ามาอีกทีนึงเอา
เอาละครับพี่ตีตีต้องตีคัดลูกนี้นะครับดูลูกนี้พี่ตีตีคัด ลูกนี้ก็คัดสวยครับโอ้โห ทำงานครบกันแล้วสองมือเข้ากับมือตีนะครับมาดูลุงไหนบ้างลุงไหนไปไหนแล้ว <laughs> ลุงไหนโอเค เนี่ยครับตกลงเราเชียร์มวยหรือเปตองกันแน่เนี่ย เอาละครับยังโดนเข้ามาเอาใบต่อใบครับใบต่อใบ
ตีเกมมึงเดียว
ลูกนี้จะยังไงงานลูกนี้ลูกนี้ตีเกมครับ
ตีเกม
ลูกนี้ลูกนี้ไม่ตายโอ้โหอาจารย์ปูเหนียวแน่นครับ <coughs> ยังได้อีกไม้หนึ่งอาจารย์ปู อาจารย์ปูเป็น4คะแนนนะ4-10นะครับ ดู เขาจะให้อ๋ออาจารย์ปูบอกเขาจะให้เราเข้ารอบเขาว่างั้น <laughs> พี่ตียอมไหมเมื่อกี้มือเข้ากับมือตีปะทะกันนะครับ3ใบต่อ3ใบ มาดูลูกนี้ครับดูลูกนี้ นี่ไง บรรยากาศร่มๆเย็นๆนะครับหาสนามซ้อมสนุกสนานแถวบ้านนะครับนี่ก็แวะมาเล่นกับ ที่กรมแขวงกรมทางครับมาดูลูกนี้ครับพี่สัญญาปล่อยมาสวยงามนะครับ พี่สัญญาโทเวนะครับ มาดูอาจารย์ปูเลยครับอายุ82หวดเข้าไปลูกนี้ เอาปูเริ่มตีติดแล้วครับ นี่เปตองทำให้คนอายุยืนนะครับดูสภาพอายุ82นี่แกยังแข็งแรง รุ่นนี้เตะปิ๊บดำครับ ดูลูกนี้ปล่อยเข้ามาเอาหลุดครับเอา เคมทางอาจารย์ปู่ได้ดีครับ แต่มือตีเหลือ3ใบนะฮะ โอ้โหตาตีมาถูกที่ถูกเวลาครับลูกนี้อาจารย์ปู่ทำยังไงดูครับดูการตัดสินใจอาจารย์ปู่ลูกนี้ เอาไว้ทำไมล่ะหนูเขาบอก <laughs> นะครับอีกฝั่งหนึ่งเหลือ2นะครับอีกฝั่งหนึ่งเหลือ3 3-2นะครับ ลูกนี้ได้ตำแหน่งที่2นะฮะ โอเค โอ้โหลูกนี้
ว่าเนี่ย2 เมตร
นี่ไม่ธรรมดานะฮะลูกนี้ มาด้วยแบบว่าทักษะและฝีมือนะครับ ทั้งตรงแล้วก็ดันเข้ามา2คะแนนเลยไม่งั้นโดนตีเกมตลอดนะ
ไม่ได้นะ
สวยๆนะเดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะครับ สวยนะฮะ2คะแนนนะครับโอเค
อ๋อ
ตีโอ้โหตีฟโลติดเลยครับ ลูกนี้อาจารย์ปู่จะทำยังไง
เปลี่ยนบนแล้ว
โอเค อาจารย์ปูตัดสินใจตีเกมครับสวัสดีครับนะครับเนี่ยสนุกสนานกีฬาซ้อมยามเย็นนะฮะ <laughs> ขอลาไปก่อนแต่แค่นี้นะฮะอาจารย์ปูบอกฝากไว้ก่อนนะตีน้อย <laughs>